เสือเผ่นปีหกสี่นะครับรุ่นนี้คือมีดหมอปีหกสี่นะครับ ชื่อรุ่นปาฏิหาริย์นะครับตอกเป็นลายเสือเพ่นนะครับ รูปแบบเสือสวยงามนะครับอักขระตอกชัดเจน นะครับใบห้านิ้วนะครับ ก็ ตอกเป็นลายเสือเพ่นนะครับรอบๆนี้นะครับอักขระนี้นะครับพยะนะยะเนี่ยนะครับคือหัวใจ พญายักษ์นะครับแสดงถึงนะครับมหาอำนาจนะครับ ตอกลายเสือเพ่นสวยงามมีเลขโค้ด run number จำนวนการจัดสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับแล้วก็อักขระก็จะตอกเป็นนะโมพุทธายะอุนะมะอะอุ นะมะพะทะนะชาลิติมะอะอุนะครับแล้วก็ตอกเป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ รุ่นนี้ถือว่าลายสวยงามมากๆนะครับตอกเป็นลายเสือชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะตอกเป็นมะอะอุนะครับข้างจะข้างล่างเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ ใบห้านิ้วครับสวยงามครับ